สวัสดีค่ะ การฝึกอาชีพให้กับน้องๆทหารกองประจำการนะคะที่กำลังจะปลดประจำการออกไปนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่กองทัพบกเน้นย้ำลงมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเพื่อประโยชน์ของน้องๆนะคะได้นำความรู้เหล่านี้แหละค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นการเสริมรายได้นะคะหรืออาจจะนำความรู้ตรงนี้แหละค่ะไปเป็นอาชีพได้เลยนะคะเป็นเพราะว่าน้องๆเหล่านี้นะคะได้การรับการฝึกฝนนะคะที่มีคุณภาพจากครูก็ดีนะคะจากผู้ให้ความรู้ก็ดีเพื่อจะนำไปต่อยอดนะคะในอนาคตของน้องๆเหล่านี้นะคะไม่ลำบากแน่นอนค่ะนี่คือคุณภาพชีวิตของน้องๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมคะการเกษตรกรรมและการปศุสัตว์นะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งหรืออีกอาชีพหนึ่งนะคะที่ทางกองทัพให้ความสำคัญนะคะหวังที่จะให้น้องๆที่กำลังจะปลดประจำการไปนะคะได้มีอาชีพกันนะคะและที่สำคัญในขณะนี้ค่ะอาชีพเหล่านี้ก็เป็นที่สนใจอย่างมากค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับร้อยโทชูชาติชุมชอบนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าค่ะสวัสดีค่ะ อยากทราบว่าที่ศูนย์เรียนรู้เนี่ยค่ะได้สอนอะไร อ่าไม่ว่าจะเป็นน้องๆทหารก็ดีหรือว่าหลายๆคนนะคะที่มีความชื่นชอบในด้านนี้ค่ะ
ครับ ทางศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร ได้เปิดการอบรม โดยปกติเดือนละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ให้กับชาวบ้านแล้วก็กำลังพลแม่บ้านแล้วก็พลทหารกองประจำการอยู่บ่อยแต่มาช่วงนี้มาเว้นระยะอยู่สักพักหนึ่งเนื่องจาก
ค่ะ ค่ะ โควิด
ที่รู้กันว่า โรคระบาดของโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะค่ะ
ทีนี้การฝึกอบรม ทางศูนย์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องศาสตร์พระราชา
ค่ะ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้เกษตร ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรเป็นตัวหลัก
ค่ะ
ในการฝึกอบรม โดยเน้นเรื่องการทำการเกษตรการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็การบริหารจัดการน้ำครับทีนี้ นอกเหนือจากนั้น ผู้ที่เข้ารับอบรมจะได้เรียนรู้ถึงการ ผลิตปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยหมักชีวภาพจากมูลสัตว์และเศษใบไม้เศษหญ้าเศษใบไม้ที่
อ๋อ
เราตัดและทิ้ง
ค่ะ
ทำน้ำหมักจุลินทรีย์ใช้เอง ทำฮอร์โมนฮอร์โมนเพื่อ ฉีดพ่นพืชผักสวนครัวพวกนี้
ค่ะ
เพื่อให้ให้มันเปิดตาดอก แล้วก็ดูดซึมเข้าทางใบ แล้วก็ยังมีสารไล่แมลง
ค่ะ
ทีนี้นอกเหนือจากนั้นเรายังมีการทำกระถาง พอเพียง
เป็นกระถางต้นไม้ปลูกต้นไม้ค่ะ
ครับกระถางต้นไม้ โดยทำจาก ผ้าเก่าที่เหลือใช้
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการทำผูกไม้กวาด ไม้กวาดจากก้านมะพร้าว
อ๋อ
ซึ่งเป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่าย
ค่ะ แล้วคาดหวังอะไรบ้างกับโครงการนี้หรือว่าเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับ เกษตรกับน้องๆเนี่ยค่ะ น้องๆทหารนะคะ ที่จะปลดไปก็ดี
ทหารที่เข้ามาเป็นทหารกองบัญชาการของหน่วยนะครับเราไม่ได้ฝึกเฉพาะร่างกายเป็นอย่างเดียว หรือฝึกเฉพาะวิชาทหารอย่างเดียว
ค่ะ
ซึ่งเป็นนโยบายของแม่ทัพภาคสี่ให้เราเนี่ยมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับ ศาสตร์ของพระราชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อ ให้น้องๆเนี่ยได้มีอาชีพเมื่อปลดประจำการไปแล้ว
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางผู้หมวดมากเลย ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรนะคะของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะน้องๆที่ปลดประจำการไปนะคะออกไปสู่โลกภายนอกหรือกลับไปอยู่ที่บ้านอยู่ที่ชุมชนจะได้มีอาชีพ สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะคะ
กับผมพลทหารมรุตเกปันเป็นทหารกองประจำการ ผลัดที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ครับกับผมชอบเรื่องการเกษตรอยู่แล้วครับแล้วก็กับผมที่เข้ามาสมัครเข้ามาจะได้พัฒนาต่อยอดเพื่อนำความรู้กลับไปพัฒนาตอนที่ปลดทหารแล้วครับ แม่ครับผมใกล้จะปลดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำความรู้ที่ผมได้จากเป็นเกษตรเพื่อเอานำไปต่อยอดที่บ้านเช่นทำเห็ดนะครับแม่ แล้วก็เรื่องปุ๋ยหมักจะจะเอาไปใส่ยางของเราเพื่อลดต้นทุนปุ๋ย แล้วก็ได้น้ำยางเราออกยิ่งขึ้นครับแม่
ความคิดที่ดีมากเลยครับ จะได้เอามาใช้ที่บ้านจะได้ อ่าอะไรเขาเรียกอะไร <laughs>
แต่จะต้นทุนใช่ไหมแม่
จะเป็นการประหยัดด้วยนะ
ครับ เอ๊ะ
ได้เอามาใช้ ใช้ประโยชน์ที่บ้านด้วย
ครับแม่
ค่ะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับน้องทหารที่กำลังปลดประจำการค่ะและที่สำคัญนะคะเป็นการสานต่อนโยบายของกองทัพบกค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือสามารถพึ่งตนเองได้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ค่ะและเพื่อสอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ว่าสืบสานรักษาต่อยอดค่ะเพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ